กาลครั้งหนึ่ง ณ ชายป่าใหญ่ มีครอบครัวหนึ่งที่ยากจนข้นแค้น วันหนึ่ง ความอดอยากมาถึง พ่อแม่ไม่มีอาหารเหลือ พอจะเลี้ยงดูลูกๆได้อีกต่อไปแล้ว
เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ อาหารไม่พอแน่ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง
ไม่นะ ฉันทิ้งลูกของตัวเองไม่ได้หรอก
ผู้เป็นพ่อจึงต้องยอมพาลูกๆทั้งสอง ไปทิ้งไว้ที่กลางป่า โดยบอกว่าจะพาไปเที่ยว พอถึงที่ พ่อแกล้งบอกว่าจะไปฉี่ตรงนั้นหน่อย แล้วหนีกลับบ้านไป
รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อขอไปฉี่ตรงนั้นหน่อย
เด็กๆ เริ่มออกเดินทาง เพื่อที่จะกลับบ้าน แต่ก็กลับหลงทาง เด็กๆ เดินไปเรื่อยๆ จนเจอบ้านขนมปังแสนสวยที่อยู่กลางป่า
ดูสิฮันเซล บ้านนี้ทำจากขนมด้วย หน้าต่างทำจากลูกกวาด และหลังคาก็ทำจากขนมปัง หิวจนตาลายไปหมดแล้ว น่ากินที่สุดเลย เราจะกินได้ไหมนะ
กินได้สิจ๊ะเด็กๆ เข้ามาในบ้านของยายสิ ยายจะเลี้ยงขนมหวานกับพวกหนูจนอิ่มเลย
แต่เด็กๆ ไม่รู้เลยว่า เสียงอันแสนดีนี้ คือเสียงของแม่มดชั่วร้าย ที่รอคอยเหยื่อตัวน้อยๆอยู่
พอเข้าไปในบ้าน แม่มดก็ขังฮันเซลไว้ในกรงไม้ แล้วสั่งให้ยื่นนิ้วออกมาให้ดูทุกวัน เพื่อตรวจดูว่าอ้วนพอหรือยัง แต่ฮันเซลยื่นกระดูกไก่ที่เก็บได้ออกมาแทน
ทำไมเจ้าอ้วนช้าจริงๆนะ ข้าไม่รอละ จับเจ้าย่างกินเลยดีกว่า
เกรเทลไม่รอช้า เธอใช้กำลังทั้งหมด ผลักแม่มดเข้าไปในเตาไฟ แม่มดกรีดร้องอย่างโหยหวน
โอ้ย ร้อนจังเลย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย
เกรเทลเข้ามาช่วยฮันเซลออกจากกรงไม้ไผ่
ฮันเซล เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
โอเค ไปไปไป
เด็กทั้งสองช่วยกันเก็บสมบัติ แล้ววิ่งหนีออกจากป่าได้
เราจะรวยกันแล้วฮันเซล สมบัติเยอะขนาดนี้เราสบายกันแล้ว
ใช่เลยเกรเทล เราช่วยกันเอาไปให้พ่อดีกว่านะ เราจะได้ไม่จนต่อไปอีกแล้ว
ในที่สุด พวกเขาก็ได้กลับมาถึงบ้าน พร้อมกับสมบัติที่ได้มาจากบ้านแม่มดนั้น และตั้งแต่นั้นมา ฮันเซล และเกรเทล ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพ่อ ผู้ที่รักพวกเขา จบแล้วค่ะ